ก่อนอื่นนะคะ อย่างที่ถามว่าตอนนี้ขอทวนคำถามทุกคำถามเลยแล้วกันนะเพราะเวลามันไปไปตีพิมพ์ไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
เราประกาศไปแล้วทั้งหมดแปด รางวัลนะครับผมยังไม่หมดนะครับเรายังเหลืออีกแปดรางวัลสำหรับของแบรนด์ใหญ่นะครับที่จะมา
มันมันขาดหายอะค่ะก็ถ้าเผื่อว่าถามว่า ตอนนี้นะคะขออนุญาตสื่อทุกสำนักเลยนะคะ ว่า
ให้รางวัลกับน้องๆที่ยังเหลืออยู่นะครับ
รบกวนไม่ไม่พาดหัวข่าวนะคะ โดยมีคำว่าโอด มีคำว่าเอ่อวอน มีคำว่ารอ มีคำว่าอะไรที่ในเทือกๆนี้นะคะ เพราะว่าเออไม่ได้รอไม่ได้โอด
มาแล้วนี่ก็คือ
ไม่ได้ครวญไม่ได้หาอะไรมานานมากแล้วอะนะคะก็
เรา โฉมหน้าผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดนะครับจากน้องๆรางวัลขวัญใจกรรมการเลิศอมรินทร์และรางวัลชนะเลิศกับ Topic Boy ครับ
ตอนนี้ก็อยู่สบายๆของลูกแล้วอะค่ะอยากกับลูกตัวเองอะนะคะ วันนั้นให้สัมภาษณ์ไปก็คืออาจจะเป็นเพราะความ แบบ มันปากไปนิดนึงอะนะคะ ที่พูดเรื่องว่าอยากจะให้กลับมาบ้าน โดยพีอะไรติดตามติดต่อยห้อยเกี่ยวมาก็ได้ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วคือที่ตั้งใจจะพูดเนี่ยก็คือว่าไม่ได้อยากจะ เออไม่ได้อยากได้อะไรจากเขาอีกแล้วอะนะคะ ยกเว้นให้กลับมาเคลียร์เพราะฉะนั้นจะติดต่อยห้อยอะไรอย่างเงี้ยมา ก็คือเหมือนว่าเราอาจจะแบบมันปากไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเอ่อใครที่อยากที่แบบเหมือนไม่ค่อยพอใจอะไรเงี้ยกับการที่พลอยพูดตรงนั้นก็ขอขอโทษด้วยค่ะ คือจะบอกว่าถ้าถามว่าไหวไม่ไหวอะนะคะ คือพลอยเป็นคนที่เอ่อมีความอดทนสูงมากๆมากๆมากๆคือตอนเนี้ยคือถ้าเผื่อว่าถามว่า ทนไหมไม่ได้ทนค่ะ เพราะว่าใช้ชีวิตทุกวันมีความสุขทุกวันค่ะ ก็ถือว่าตอนนี้โอเคอยู่ค่ะ แต่ว่าความอดทนมันก็มีจำกัด แต่ว่าตอนนี้ก็ยังถือว่ายังทนได้อยู่อะนะคะ ในการที่รอให้เขามาเคลียร์
แต่อยากให้เขากลับมาเคลียร์ให้จบเหรอคะ
ถูกต้องค่ะแค่กลับกลับมาเคลียร์เฉยๆนะคะ ที่ใครที่แบบอาจจะคิดว่าแบบเออกลับมาเป็นสามีภรรยากันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยว่าตรงเนี้ยไม่ใช่แล้วค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณวราวุธพัฒนาพงศ์ธนานนท์นะครับผมผู้อำนวยการอาวุโส
คือเราก็ส่งสารไปหาเขานานมากแล้วอะนะคะ
และ
แต่ว่าคือตอนนี้ถ้าเผื่อว่า
และในลำดับต่อไปครับผมผมขอเรียนเชิญคุณอัมพวันวงศ์สุรศิลป์ครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์บริษัทเซ็นทรัลมาร์เก็ตติ้งกรุ๊ปจำกัดครับเพื่อมอบรางวัลครับผม
พี่เขายังไม่พร้อมก็โอเคไม่เป็นไรค่ะเราไม่บังคับจิตใจกันทุกวันนี้พลอยทำดีที่สุดของพลอยแล้วก็ เออพี่เขาอยากทำอะไรก็ให้เป็นส่วนของพี่พี่เขาละกันค่ะไม่มีค่ะไม่มีเหตุ
ขอเรียนเชิญ และขอเรียนเชิญน้องแม็กครับเด็กชายณัฐ
พี่เขาไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นนะคะ เอ่อที่อยากให้คุยกันดีๆเนี่ยนะคะ ก็คือจะให้เข้ามาเคลียร์เฉยๆว่าอยากจะได้อะไรบ้างถ้าเผื่อว่าพี่เขาสะดวกใจอยากจะหย่าก็หย่าหรือว่า
เราจะมาเริ่มจากรางวัลแรกเลยนะครับผมรางวัลขวัญใจกรรมการพีเจคิดครับผม
ถ้าเผื่อพี่เขาไม่อยากหย่าก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า
และรางวัลขวัญใจกรรมการพี
พี่เขาย้ำให้พลอยฟังเสมอนะคะ ตอนเอ่อตอนก่อนแต่งงานกับตอนแต่ง่งานแล้วเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาจะแต่งงานครั้งเดียว
เจคิดได้แก
ก็คือว่าถ้าเผื่อว่าพี่เขายังไม่อยากหย่ายังไม่พร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องมาเคลียร์ปัญหากันว่าเรื่องลูกเนี่ยเราจะเอายังไงบ้างนะคะ
น้องวินเด็กชายนราธิปเงิน
เออที่ผ่านมาก็มีผู้ใหญ่หลายท่านนะนะคะ ที่แบบเหมือนคือคือคงพยายามไปคุยให้แล้วอะนะคะ แต่ว่าคือพลอยว่าทางพี่เขายังไม่พร้อมมากกว่าค่ะ ถ้ากลับมานะคะก็เป็นเรื่องลูกเป็นประเด็นหลักอะนะคะแล้วก็
ครับผมและรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง พีเจคิดนะครับผม
เรื่องส่วนที่เหลือก็เอาจริงๆเอ่อส่วนตัวพลอยเนี่ยพลอยไม่ไม่คิดอะไรมาก อยากจะทำอะไรก็ทำที่มีความสุขอะค่ะแต่ว่า
ซึ่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง พี เจคิดได้แก่
คือ ในเรื่องของลูกเนี่ยเขาเป็นอนาคตเขายังมีอนาคตอีกไกล เพราะฉะนั้นการที่อย่างเช่นเรื่องสัญชาติเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่มันมี
น้องไบรท์เด็ก
ที่ที่ที่พลอยอยากได้ให้ลูกเรื่องพาสปอร์ตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าตอนนี้ลูกพาไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้เลยค่ะ